ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดเป็นอาวุธพันตัวเหยื่อเฮ้ยเตยอะไรวะอุ้ย อุ้ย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 เฮ้ยอะไรอ่ะ
โหนี่ดีว่าปลาหมึกกูไปทำผัดกะเพราดีกว่า
อุ้ยโอ้
ของหวานที่รอคอแต่นาน
โอ้ อะไรอ่ะเตยมันเกิดอะไรขึ้นวะอุ้ยมึงดูดิอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอาหารเป็นพิษเอาไว้เตย เฮ้ย
ฆ่าลูกกู มึงต้องตาย
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เต้เบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อหมึกยักษ์ได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าหมึกยักษ์ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อหมึกยักษ์จากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีอสุรกายใต้ทะเลลึกมาเว้ยโอ้โหใต้ทะเลลึกเลยเหรอ
ก็น่ากลัวเลยดิวะ
งั้นเราไปอ่านข้อมูลก่อนละกันปีศาจหลายที่พร้อมพุ่งโจมตีเหยื่อที่กล้าล้ำเข้าไปในเขตของมัน โอ้โหแสดงว่ามันต้องโหดมากแน่เลย
แถมทะเลต้องลึกมากด้วย
งั้นไปดูแล้วมีรูปอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเตยนี่มันปลาหมึกยักษ์หมดเลยนี่หว่า โอ้แล้วมึงดูดิและยักษ์มากอ่ะเพราะมึงดูรูปแรกดิคนตัวเท่านี้ โอ้โหแล้วมึงดูปลาหมึกดิ
โคตรน่ากลัว
แล้วต้องใหญ่มากแน่เลยแล้วมึงดูรูปที่สอง โอ้โหเรือลำเท่านี้เหรอวะ
แบบดูเหมือนหมึกปีศาจเลยอ่ะ
แล้วแบบใหญ่มากอ่ะ รูปที่สาม โอ้โหมึงดูหมึกยักษ์รูปที่สามดิโอ้โหคือมันจะมีแบบหนวดอย่างนี้เหรอวะ
และน่ากลัวดูดิเหมือนแข็งแรงมากด้วยอ่ะ
ดูดิส่วนรูปสุดท้ายนี่แบบ คือทุกรูปคือน่ากลัวหมดอะกูว่าแล้วมึงสนใจรูปไหนอะ
ว่าเอารูปสองไหม
รูปสองเหรอ ว่ะคือแบบมันยักษ์มากอะ
ใช่ไงแล้วหนวดใหญ่ด้วย
แล้วคือใหญ่อะงั้นก็เอาอันนี้แล้วกัน ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดเป็นอาวุธพันตัวเหยื่อโอ้โห พันตัวเหยื่อเลยเหรอวะ
แล้วหนวดแม่งใหญ่มากอ่ะ
กูว่าตายแน่อย่างเงี้ยสนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อปลาหมึกยักษ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15นาทีข้างหน้างั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมึงว่าปลาหมึกยักษ์ที่มาจาก dark web นี่มันจะเป็นไงวะ
ก็คงจะน่ากลัวมากเลยว่ะไอ้น็อต
หูแบบคงตัวใหญ่มากเลยอะนะ
น่าจะตัวเท่ายักษ์เลยอะแล้วยังไงอะตอนนี้มันส่งอีเมลมายัง
ฮะ อีเมลอ่ะเดี๋ยวกูดูก่อนแป๊บนึงเฮ้ยมันส่งสถานที่มาแล้วว่ะงั้นไปดีกว่าป่ะ
ไปเลยดิเร็ว
ไปดิ อะไรวะไหนวะไอ้เตย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันใช่พวกปลาหมึกหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อตอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยปลาหมึกเหรอ
เฮ้ย
รีบตามไปก่อนเร็วๆโอ้โหอะไรวะเมือกมันเหรอวะเนี่ย
มันหายไปไหนวะ
หายไปรีบตามไปเร็วๆ
ไอ้เตยเนี่ยอยู่แถวไหนแล้ววะเนี่ย
ก็ได้ดิไว้น็อต
ใกล้ถึงยังวะ
เฮ้ยน็อตจอด
เฮ้ยอะไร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 
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยขนมเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยเตยนั่นมันอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
โอ้
ของไหว้วะ
โหเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะไอ้เตยอุ้ยอะไรวะ เฮ้ย อุ้ยเด็กนักเรียนที่ไหนวะไอ้เตย
เฮ้ยเคยอันนี้เคยอันนี้เคย
ใช่หรอ
อุ้ย
ปลาหมึกอะไรดูการ์ตูนปลาดิโมมากเกินไปหรือเปล่า
ตำนานปลาหมึกอะไรวะ อุ้ย
เฮ้ยอันนี้มันเรื่องจริงเว้ย
เฮ้ย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เออเนี่ยกูเคยได้ยินว่าอ่ะมีคนบอกว่ามีคนมาเหยียบลูกปลาหมึกแล้วแม่มันแค้นอ่ะฆ่าตายเลยนะเว้ย
อะไรของมันวะไอ้เตย เฮ้ย อะไรวะไอ้เตยอุ้ยเอาถึงตายเลยเหรอ
กูอยากเจอจริงๆกูทำผัดกะเพราให้มึงกินตรงนี้เลย
อุ้ย
เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยอันนี้แม่งเรื่องจริงนะเว้ยอย่าลบหลู่เพื่อนอย่าลบหลู่
อุ้ยเฮ้ยมันลบหลู่ไปปะวะไอ้เตย เฮ้ย ตำนานปลาหมึกมันมีจริงไหมอะวะ
กูอยากเจอจริงๆกูทำต้มยำรวมมิตรให้มึงกินตรงนี้เลย
เออว่ะ โอ้มันเกินไปปะวะ
เออใจเย็นก่อน
โอ้ย
เออไหวเตย
ปลา หมึกกูไม่เอาแล้วกูเอาปลาหวาน
อุ้ย อุ้ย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 อะไรวะ
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นก่อนดิใจเย็นก่อนดินั่งก่อนนั่งก่อนเพื่อนนั่งก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
หิวปลาหวาน
เรา
ไอ้เตย
อย่าเพิ่งเพื่อนฟังก่อนเรามาพักเรื่องผีปลาหมึกก่อนดีกว่าเรามาคอยดูของเส้นไหว้ดีกว่าว่าใครเขาจะเอาของเส้นไหว้มาเส้นเพิ่ม
หรือมันจะไปกินของเส้นวะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
เออจริง
โอ้ยเตย
เออเนี่ยจริงรอดีกว่าเพื่อนใจเย็น
อะไรของมันวะ โอ
กู้ไม่อยากรอแล้วอยากกิน
ใจเย็นใจเย็น เออใจเย็น
อุ้ยเฮ้ย
เราได้แบ่งกันแน่
มันไอ้นี่จริงวะไอ้เตย
อย่าเพิ่ง
โอ้โห
มีเยอะมีเยอะเราได้แบ่งกันแน่เพื่อน
เออเราได้แบ่งกันแน่
อุ้ยเตยเ
ใจเย็นๆ
จริง
กินไปปะวะเฮ้ย
เพื่อนใจเย็น ใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อน
อุ้ยเตยอะไรวะ
เมื่อวานอ่ะกูได้ยินมาว่าชาวบ้านอ่ะ
อุ้ย
เอาของมาไหว้กับ
เฮ้ยเตยนี่มันเด็กนักเรียนที่ไหนวะ
ใช่เหรอถ้ากูเจอนะนี่กูเอาถุงมาด้วย
ใช่เหรอ
อุ้ย
นี่แม่งเตรียมมาสองกระเป๋าเลย
อุ้ย
นี่งานนี้กูเตรียมมาอิ่มฟรี
จัดเลยน็อต
อุ้ยมันจะมากินของเส้นเหรอวะไอ้เตยอุ้ย
หวานอ่ะ
อันนี้เลยอันนี้เลย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเตยอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยอะไรไอ้เตย
เฮ้ยเฮ้ย
ของมันตั้งเยอะตั้งแยะไม่แบ่งกันไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เว้ย
คนไทยหรือเปล่า
ไม่
อุ้ยเตยเกินไปปะวะ
เว้ย ไม่
อุ้ยมันจะตีกันแล้วเหรอวะ
เจอก่อนนะเว้ย
อุ้ยเตยมันเล่นกันเร็ว อุ้ยมันเกินไปไวเตยเล่นกันหนักเลยอ่ะอุ้ยเฮ้ยเตยอะไรวะอุ้ย อุ้ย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 เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
โหนี่ดีว่าปลาหมึกกูทำผัดกะเพราดีกว่า
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวถ้าคนเหยียบนะบอกเลยเจอนี่แน่
อุ้ยเตย
อะไรวะเนี่ย
ปลาหมึกนี่เหรอวะ
เฮ้ยเหี้ยน่ากินว่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยพอเว้ยพอเว้ยกูเจ็บแล้วแบ่งก็แบ่งก็ได้วะ
อุ้ยอุ้ยมันแบ่งของกินกันเอาไว้เตย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเตยมันกินของเส้นแล้วเหรอวะโอ้มึงดูดิโอ้ อุ้ยมึงดูดิโอ้ที่เขามาเส้นมันเหรอวะเนี่ยโอ้เฮ้ยมันเกินไปเอาไว้เตยโอ้
ของหวานที่รอคอยมานานของหวานของข้า
เฮ้ย โอ้ อะไรอ่ะโอ้
พิซซ่าที่รอคอยมานานเว้ย
เฮ้ย มันเกินไปวะโอ้แล้วกินข้างอย่างนี้แน่นะโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันเกิดอาการอะไรขึ้นอ่ะอุ้ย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 เตย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรกันอะไรขึ้นไอ้เตย เฮ้ยเตยมันเกิดอะไรขึ้นวะอุ้ยมึงดูดิ วิวิเฮ้ยอาหารเป็นพิษเอาไว้เตยโอ้เฮ้ยอาหารเป็นพิษเอาวะ โอ้ อาหารเป็นพิษเอาไว้เตยอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะโอ้เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย โอ้ เฮ้ยหรือมันลบลูกปลาหมึกไว้เตยโอ้เฮ้ยเตยเตยว่ารีบหนีดีกว่าเฮ้ยอุ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยนี่มันปลาหมึกอะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ยไอ้เตยทำไมหน้ามีปลาหมึกไอ้เตย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยปลาหมึกอยู่บนหน้ามึงได้ไงอ่ะ
แกดีเหรอนี่อะไรเนี่ยไอ้น็อต
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนลูกปลาหมึกเลยไอ้เตย
เฮ้ยใช่ลูกปลาหมึกที่มันเหยียบปะวะ
ก็น่าดิวะเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงวะไอ้เตย
ก็น่าดิ
อุ้ยอุ้ยเตยอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะไอ้น็อต
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรไอ้เตย
โอ้ยไอ้น็อต
เฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันโดนเหรอ ไอ้เด็กนักเรียนพวกนั้นน่ะ เฮ้ยแล้วมึงดูดิอุ้ยมีปลาหมึกอ่ะ โอ้เฮ้ยอุ้ยเตยมึงดูปลาหมึก ก็ได้ดิวะอุ้ยมันโดนคำสาปเอาไว้เตย เฮ้ยโอ้
ใหญ่ไอ้น็อต
ก็ได้ดิวะเตยมันโดนคำสาปปะวะ โอ้ มึงดูดิมึงดูหนวดหมึกดิ โอ้ หรือว่ามันเหยียบลูกหมึกไว้เตย คือมันเกิดอุ้ยเตยอะไรอ่ะ
ฆ่าลูกกู มึงต้องตาย
เฮ้ยอุ้ยเตยอุ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันฟาดกันเองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนายเตย ก็น่าดิวะ เฮ้ย ว้าเฮ้ยเตยเฮ้ยเตยมันกำลังจะไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเตยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรของมันวะนายเตย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอุ้ย อุ้ยอุ้ยคอน โอ้ อุ้ยอุ้ยเตยมันคานอย่างปลาหมึกเลยอ่ะ อุ้ยโอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยเตยโอ้อุ้ยเตยมึงดูดิอู้มันคานกันอย่างปลาหมึกเลยอ่ะ
ไม่จะแก้แค้นเราด้วย
อุ้ยมึงดูดิมันคานอย่างปลาหมึกเลย โอ้ มันโดนคำสาปไว้เตย ทำไมมันน่าสงสารจังวะ
แม่เขาอยู่ปะวะ
ฮะไอตัวคำสาปอะนะ อู้ทำไมมันอันตรายไว้เตย
ไม่ไหวแล้วเอาไงดีวะ
ก็ได้ดิวะโอ้
ดีปะวะไอ้น็อต
โหมันอันตรายเกินไว้เตย
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ก็ได้ดิวะทำไงไอ้เตย เฮ้ยเตยเอ้ยเตยใจเย็นเตย อุ้ยเตยกลับมาก่อนเฮ้ยไอ้เตยอะไรอ่ะอุ้ยเตยมันมาแล้วเตยอุ้ยเตย